คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี หรือสตรีที่ไม่มีผัว อย่าลืมใช้ท่าอากาศยานในการรับชม ผู้ชมดังต่อไปนี้ควรไปหาหมอฟัน และก็ให้หมอฟันฉีดตูด
อย่าลืมลดเสียงกันด้วยนะจ๊ะ
You can go.
ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้ลุงเขาพูดว่าอะไรนะฮ่าฮ่าฮ่า
เขาบอกว่าแถวเนี้ยมันมีร้านกะเพราชื่อดัง เขาเลยส่งเรามาซื้อกะเพราหมูกรอบพิเศษไข่ดาว
อืม กะเพราหมูกรอบ
ใช่พิเศษไข่ดาว สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับรายการ RTK TV นะครับนะเย้แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือน้องลูตูดลูซี่
อ๋อผมเหรอ เออว่ะใช่เออว่ะใช่จริงพี่ไปเถอะไป วันนี้เรามา
เอาไว้
วันวันนี้เรามาอยู่เรามาอยู่กับ map อะไรนะพี่
อ่าโอฟิเลียกะเพราที่หายไป
Ophelia นะครับผมอันนี้จะเป็น map ใครโทรมาวะ
ไอ้สัส
เฮ้ยคนสั่งคนสั่งกะเพราโทรมาวะพี่
รับดิ
ไหนอะ รับตรง
Hello, can you hear me?
อ๋อสวัสดี ครับ
I guess the director explained the situation. I know you are a very competent investigator, but stay on your guard. This case is really strange. Let me know if you find anything.
เขาบอกว่า อ่า ได้ยินได้ยินไหม เนี่ยที่เนี่ยอาจจะดูแปลกแปลกไปนิดหน่อย อ่าเหมือนอารมณ์ประมาณให้ระวังตัวเหมือนตั้งการ์ดตลอดเวลาประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่เนี่ยเคสเนี่ยมันดูแปลกนะ นายเชียร์ซัสซี่อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเราต้องระวังใครอะเจ้าของร้านกะเพราเหรอ
ใช่ อาจจะแบบกะเพราหมูสับ แต่ไม่มีหมูอะไรอย่างงี้ไง
โอ้โหสภาพร้านน่าจะเป็นกะเพรากะเพราเรือพี่
เอาเรืออะไรวะ
อ๋อก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่หยิบเลย
มันอ๋อ ไม่รู้อะ
ไออ
ใส่
เฟกเมนต์ อ่าหา fragment สีเหรอ เอาไปใส่ไหนอ่ะ
เอามันก็มีอยู่ในนั้นนะพี่นู่นน่ะในนั้นน่ะ
อ่ามีอ่ะ อ้าวรู้ใส่ไปแล้วเหรอ
ใส่ไปแล้วพี่
โอเคโอเค คือเราต้องหาสีให้ครบใช่ไหมที่มันขึ้นเมื่อกี้
ทุก ไอชาบากูลาสีกาชามากามูฟูเกงกาโอโบชูชอฮวิยงวะโหชิงยงกาอามียังกาอ้อย
อันนี้ อันนี้คือภาษาคนขายผัดกะเพราใช่ไหม
ใช่พี่อัสสลามุอะลัยกุม
วลมาตุลลอฮิวะลอกาตุ เป็นสีเขียว อย่าเล่นเยอะเดี๋ยวทัวร์ลงอีก
สีเขียวที่มันเป็นสีเขียว โอ้ยอ๋อ
อันนั้นคนคนป่าหรือคนบ้า
คนละเมาะพี่
ละมอนี้ที่เป็นไอ้นี่ป่ะที่เป็นผลไม้
เงาะปะ
เอ้า ท่านประธานร้องเพลงเปิดเพลง ใส่ตารางสี
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงานวันนี้นะครับผม แล้วต่อไปขอเชิญท่านประธานในพิธีใส่ จิ๊กซอว์สีน้ำเงินลงไปบนแท่น พิธีกรรมนะครับผมก็ ทุกคนก็ตั้งใจพนมมือตั้งจิตอธิษฐาน โดยการที่เราจะทำพิธีกรรมนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กราบพระพร้อมกันครับ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน
สาธุ
ทั้งหมด เรียบร้อย
โอ้แม่งเอ้ยนึกว่าจะเป็นระบบเปิดอัตโนมัติ อุ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ตึงอะไร ตึงอะไร
หืม คาวาอี้โกโต
ตึงอะไรวะ
เอ้ยนี่ไงพี่เราได้มาแล้ว งูจงอางพี่
อะไรอะ โคบาไอสัตว์
คอบบ้า
ทะเล โคบา แล้วกูต้องไปไหนต่อวะ
ขวาร้ายซ้ายขวาร้ายซ้ายอัปปีพี่ผมไปซ้าย หืม รอหาแม่มึงเออ ไม่ <coughs> มีอะไรครับไม่มีอะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ย ลิกาสีลิกาคำหยาบคาย
ไม่ผมแค่บอกว่าร้องหาท่านบุพการีของคุณหรอครับ
ลองอะไรวะ
ปิดแม่งเลยที่พูดมาก อุ้ยว่าไงครับสวยๆเออ
มันสวยตรงไหนวะ
ยิ้มหวานเชียวนะ รักแรกพบ โอ้โห
ที่ไหน
ยินดีต้อนรับสู่ห้องน้ำครับผม
ที่นี่ที่ไหน สวัสดีคนแบกหน้า อ่าคุณว่านี่มันคือเรื่องปกติไหม
ปกติ อุ้ย เว
จะฟักอันนี้อันอันนี้ไม่ปกติน้อง
เวนอม
เขาชี้ไปทางนู้นน่ะ
เวนอม สรุปรหัสอะไรนะ
หกเก้าแปด หกเก้าแปด
งั้นเอาแปดศูนย์สองก่อน
แปดศูนย์สองอะไรวะ
นี่ไงเขียวแล้ว
อ้าว อ้าวเอาเอามาจากไหนวะ
โอ้ หกเก้าแปดอะไรของพี่อะม้วนนิ่มจัดเลย
อ๋ออ๋อรหัสอยู่ตรงนี้อ่ะวิ่งไปดูตรงนู้นไม่เห็นเออเห็นว่าขี้เกียจเดิน
เข้าใจว่าอายุเยอะแล้วพี่
ไม่กูวิ่งมาเจอรหัสตรงนี้ไง ตรงนี้ก็มีตัวเลข
My Ford Ranger Raptor
มันเปิดเหรอ ถ้าคุณอยากเล่นเกม นี่เป็นกฎง่ายๆถ้าฉันบอกให้คุณหยุดคุณต้องห้ามขยับ
ไม่เชื่อ
แต่ถ้าคุณขยับถือว่าคุณแพ้
ไหน ไหน เออ
<laughs> มองไม่เห็นเหรอวะ ขึ้นมาโผล่ต่อหน้าต่อตามึงนั้น
เออ
<laughs>
อะไรอะยังไม่ได้มองกันเลยปะโถเอ้ย
มันพืชมันต่อหน้าต่อตามึงขนาดนั้นนะน้อง
เฮ้ยผมอยากผมอยากท้าทายอำนาจไว้พี่ <laughs> กระดึบกระดึบ เฮ้ยมันได้วะหืมมันได้เว้ย
ดันมาละมาละมาละ
จ้าเอ๋ <laughs> กูไปแล้ว มันได้เว้ย
เนี่ย ทำได้ไงวะ
เอาล่ะจำวันนี้แหละเดี๋ยวเวลาโกงเกม
คุณตายได้ คุณตายได้ไง
โอ้ยมันมืด อย่าบอก ทางตัวแบบนี้ ตามคอนเซปต์เกมผี เอาละได้เวลา
ฉันบอกว่าฉันบอกว่าเราจะได้เจอ กันอีกเร็วๆนี้นะ
มึงก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกแต่มึงจะติดโบทำไม วิ่งดิวิ่งดิ
วิ่งหนีเหรอ
วิ่งดิเอวิ่งดิเอวิ่งดิเอ จังหวะนี้ครับ I wanna if you know how they live in Tokyo if you see me them you me if then you know you have to go out in Furious
กูไม่กู
ดิบ
กูไม่กูไม่ร้องเพลงกับมึงนะตอนเนี้ยกูไม่ร้องเพลงกับมึงกูร้องเพลงกู
ดิบ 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 Fast and Furious ดิบ ดิบดิบ
ไล่กู
I wanna if you know how they live you Tokyo if you see me them you me if then you know you have to go Fast and Furious
ไล่กู ไล่ ไล่ ไล่ไล่กูไล่ กูไล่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 กู
ปืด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 
กูเลิกร้องเพลง
แง่ตื้อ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 หมอบปืดโอ้ยช้าน้องจะไล่ไล่ไปดิ อืมวิธีมันแต่ก่อนเอาไม่ใช่แมงเสาไปไปปุ๊บยังไม่มีปุ๊บเออโอ้โหแดงแดงขัน จืดเจ็ดศูนย์แมนดูโอ้โหแดงเดือด วิ่งมันประตูไป
ประตู นั่นไหน สวนจบแล้วมั้งคืออันนี้มันคือ ตัวนะ
You will become like us.
แปดอ่าพอแบบคุณจบ แล้วคุณรู้ไหม
I'll come back to see you once you're
คุณ
Search
ready.
จะรู้สึกดีขึ้นในทุกอย่างอ่ะอ่ะแปลไม่ทัน
อยู่กับเราต่อได้ไหมอ่ะ เอ้า ไปไหนแล้ววะ แม่ค้าหมูกรอบกูไปไหน
แม่ค้าเขาบอกวันนี้หมูกรอบหมดให้มาวันหลังนะ
ไม่ เมื่อกี้ลูกสาวแม่ค้าพี่
หรอ
ใช่
แล้วแม่ค้าหายไปไหน
นายยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย อายุเท่ากันพี่ ผมเอง
จริงเมื่อกูว่ากูตกวางกูตกไม่ไปไม่ได้ไม่มีช่องแอร์ให้ต้องให้กูมุดช่องแอร์
เอาแหละ ได้เวลามุดท่อไปล่อแม่นางแล้ว
อุ้ยเสียงเสียงเหี้ยเลย <laughs> รอไปละแต่หางมึงตีหน้ากูเต็มเต็มเลย
มุดท่อไปล่อแม่นาง ได้เวลาแล้ว
มันจะไม่มีตัวอะไรตัดหน้ากูในท่อใช่ไหมบอกกู
เราจะไปอัสสลามุอะลัยกุม
มันจะไม่มีตัวอะไรตัดหน้ากูใช่ไหม
ไม่มีหรอกพี่คิดเอง กดปุ่มทุกปุ่ม โอเคพี่โชคดีผมไปละ
กี่ปุ่มสิบห้าปุ่มเลยเหรอสิบห้าเลยอยู่
ไม่แน่นะพี่มันอาจจะไม่ให้เรากดเฉยๆก็ได้เว้ยนั่นไงกูว่าไอ้เหี้ยบอ
อะไรวะ
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
มึงอย่าพูดอะไรที่มันเป็นหลางได้ปะวะ
โอ้โอ้คิดไปเองแหละ ช่วงนี้นอนน้อยพี่ผมเห็นภาพหลอนบ่อย
เออจริงช่วงนี้นอนน้อยเหมือนกันเห็นภาพหลอนบ่อย
อ่าอืมอ๋อ เจอแล้วขอบคุณมาก เย้อุ้ย ตกกระจายหมดเลย ตกใจจริงๆเด้อ ไม่ต้องตามมา
ไอ้รู้แล้วกูสะดุ้ง
เรารู้จักกันเหรอ เราก็ไม่ได้รู้จักกันนะ ตามมาทำไม ไม่เข้าใจ
ใช่
ลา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 ปิดแม่ง
ว้าย
โถเกมมัน
สะดุ้งหมดเลยกูสะดุ้งผมไงยี่โผไม่มาต้องสีขาวหน้าจอกูเลย
เกมมันจะวาร์ปทำไมวะไม่เข้าใจ
รู้มันจะจบแค่นั้น
เฮ้ยแบบอันนั้นนั่นแน่มันต้องมีอะไรอยู่ อ๋อ ไม่มี
อันแน่ด้วยนะ What the fuck What is this Bo What is this
I am a pen I am a apple
ป่าอีกสองอันเอามันไปไหนของมันแล้ววะหลองกูให้ไปไหนเฮ้ย
อ๋อ เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยนี่ไง โชคดีพี่ ผมเจออันละ อันต่อไปเป็นของพี่ละโชคดีจัง
นี่เสียงอะไร
แอปเปิลเป็นเอ้ยใครอ่ะ เฮ้ย หน้าจืดจังเลยอ่ะขอตั้งชื่อไปจ่อยแล้วกันนะ
มึงจะตั้งชื่อผีทุกตัวไม่ได้ ไปละโอ้โหโอ้โหมึงยืนเฝ้าเลยชิบหายปล่อยพี่มึงไปเดินหา
เอ้า
มึงมายืนเฝ้า
ก็เมื่อกี้พี่บอกเจอแล้ว เออผมจะไปหาทำไม ว้าว ว้า
Enable ออกคอมพิวเตอร์โอ้ยี่สิบสิบเครื่องเลยเหรอ
ว ว้าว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  รู้สึกมันจอยเอ้ยจอย จอยอยู่ไหมจอย อยู่ไหนออกมา เฮ้ยจอยว่าไงลูก เจ้านี้แหละเอื้อ ค่อยๆคุยกันก็ได้จอยนะ
มึงลากมันออกมาทำไม
<laughs>
มึงลากมันมาทำไม
มาดูกันนะครับว่าอีกหนึ่งเครื่องเราจะหาเจอหรือไม่นะครับผม ระหว่างจ่อยเดอะจืดกับ ปืนเดอะปล่อยฮะอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน นาทีนี้ขอบอกไม่เปลี่ยนนะครับ
เอ้าว้าวในที่สุดเราก็เจอมันสักที อืม เยี่ยม นั่นแหละจอดี้ทำอะไรได้ดีมากเลย อืม
ไปแล้วจ้ารักรอ
เอารอผมก่อนสิไม่
ไม่รอ ไม่รอใครทั้งนั้น
จบแล้วใช่ไหมเย่จบฝาก
ไม่ จบ จบฝาก
เมื่อไหร่จะจบอ่ะ
ต้องลองไปถามคนสร้างเกมดู
อยากจบแล้วขี้เกียจเล่นแล้วอยากนอน
มันมีกี่ chapter นะ
สี่สิบแปด chapter
เหี้ย กูแค้นแค่ chapter ตัวนี้จบแล้วพอแล้วไม่เล่นอีกได้ไหม
ตื่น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 อามุดท่อไปล่อเธออืม
มันเธอไปลอดท่อ มันเป็นท่อตรงไหนมันเป็นโต๊ะนั่นแหละ
มุดโตไปสิกะไอชื่อเอาเอากูไอมีเอาอือ ภาษาอะไรพี่
ภาษาสิงคโปร์
เย้จบแล้วเว้ย
จบแล้ว
ปวดขี้เหรอ